ค่ะ ต่อมาเป็นการซื้ออุปกรณ์สำนักงานนะคะ เป็นการซื้อสินทรัพย์ใช้งานนั่นเอง สมมติว่าวันที่ 15 มกราคม ซื้อตู้เก็บเอกสารจากบริษัท Office Mate ซึ่งสมมติที่อยู่เป็นที่ตึกคอมศรีราชานะคะจำนวน 1 หลังราคา 10,000 บาท ราคานี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เพราะฉะนั้นจะมีภาษีมูลค่าเพิ่มเพิ่มขึ้นอีกมา อายุการใช้งานตรงนี้ 5 ปีค่ะ สมมติเราจ่ายชำระเป็นเงินโอน ก็คือใน case study นี้ค่ะ จะสมมติการจ่ายชำระหลาย ๆ รูปแบบ เป็นเงินสด เป็นเงินโอน หรือเป็นเช็คธนาคารนั่นเอง เพราะฉะนั้นเงินโอนนี้ก็จะเป็นธนาคารกรุงไทยออมทรัพย์นะคะ ไปที่เมนูซื้อได้เลยค่ะ เมนูซื้อใบสั่งซื้อ แล้วก็ใบรับสินค้า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ออกใบสั่งซื้อ แต่ก็ควรมาที่ใบสั่งซื้อ เพราะเราจะบันทึกรับของนั่นเอง โอเคไหมคะ จากนั้นเราก็ไปที่ เมนูซื้อได้เลยค่ะ เมนูซื้อได้เลย แล้วก็ใบสั่งซื้อ เลือกใบสั่งซื้อได้เลยนะคะ ค่ะ จากนั้นเรามาดูนะคะ เมนูซื้อ เราซื้ออุปกรณ์สำนักงาน เมนูซื้อใบสั่งซื้อ แล้วก็ไปกรอกรายละเอียด ตรงนี้เครื่องหมายบวกหมายความว่ายังไง หมายความว่าเรากรอกรายละเอียดที่แท็บใบสั่งซื้อเสร็จปั๊บ เราก็ไปกรอกรายละเอียดอีกแท็บหนึ่งก็คือแท็บใบรับสินค้า แล้วก็ไปกรอกอีกแท็บหนึ่งมีบวกไปเรื่อยๆ แปลว่ากรอกทั้งหมด 3 แท็บนั่นเองค่ะไหมคะ ใบสั่งซื้อ แท็บใบรับสินค้า และแท็บใบสำคัญจ่ายนั่นเอง เราก็ไปที่ใบสั่งซื้อกรอกรายละเอียดเลยค่ะ กดสร้างใบสั่งซื้อได้เลยค่ะ แล้วก็สร้างใบสั่งซื้อใหม่ได้เลย เรียบร้อย จากนั้นวันที่สั่งซื้อรายการนี้ค่ะ ก็คือวันที่ตามโจทย์เลย สมมติวันที่ 15 มกราคม เราก็เลือกวันที่ 15 มกราคมได้เลยค่ะ 15 เดือนมกราคมนะคะ ย้อนกลับไปเดือนมกราคม จากนั้นประเภทที่สั่งซื้อคือเป็นสินทรัพย์ใช้งานนะคะ สินทรัพย์ใช้งานคือสินทรัพย์ที่มีไว้เพื่อใช้งาน เช่นที่ดินอาคารอุปกรณ์ต่างๆของเรานั่นเอง เลือกสินทรัพย์ ซัพพลายเออร์ซื้อจากใคร เนื่องจากว่าบริษัท Office Mate ยังไม่มีในฐานข้อมูลเจ้าหนี้ของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องเพิ่มชื่อบริษัท Office Mate เข้าไปด้วย โอเคนะคะ เพิ่มบริษัทชื่อว่า Office Mate เข้าไป ที่อยู่ โปรแกรมนี้จำเป็นต้องให้เรากรอกที่อยู่นะคะ ในความเป็นจริงแล้วถ้าไม่ใช่ case study นี้ค่ะ เราก็ต้องมีที่อยู่ของผู้จำหน่ายทุกรายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นกรอกเข้าไปด้วย อันนี้เนื่องจากเป็น ข้อมูลที่เป็น case study ก็เลยสมมติที่อยู่ว่าเป็นตึกคอมศรีราชา เลขประจำตัวผู้เสียภาษีกรอกให้เรียบร้อยนะคะ เรียบร้อย สมมติ เป็นบริษัทเห็นไหมคะ บริษัท Office Mate เป็นบริษัทหรือห้างร้านก็กรอกได้เลย เป็นสำนักงานใหญ่หรือสาขาก็กรอกได้เลย สกุลเงินเป็นสกุลเงินบาท เครดิต ตรงนี้มีเครดิตไหมคะ เนื่องจากว่าเราจ่ายเป็นเงินโอนทันที แปลว่าไม่มีเครดิต แปลว่าเราจ่ายชำระเลยนั่นเอง ตรงนี้ก็เลือก ไม่มีเครดิต ภาษีมูลค่าเพิ่มมีไหมคำตอบคือมีค่ะ ข้อนี้รายการนี้บอกว่า10,000เนี่ยถ้ารวมภาษีแล้วก็บอกว่ารวมแวตได้เลย แต่ตรงนี้บอกว่า10,000ยังไม่รวมภาษี มีการคิดภาษีมูลค่าเพิ่มอีก 7% เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เขียนว่า แยกแวต ค่ะไหมคะยังไม่รวมภาษีก็คือแยกแวตนั่นเอง ส่วนลดมีไหมดูซิ 10,000 บาท Office Mate ให้ส่วนลดเราไหมคำตอบคือในนี้ไม่มี ถ้ามีก็กรอกได้เลยนะคะ แต่ในโจทย์เนี้ยไม่มีก็บอกว่าไม่มีส่วนลด จากนั้นสินค้าตรงนี้ค่ะ เรากรอกเนื่องจากว่าเรามีแค่ iPhone 11 แล้วก็โน้ตบุ๊ก Lenovo เพราะฉะนั้นเราก็กรอก ตัวใหม่ได้เลยค่ะ ก็คือตัวตู้เก็บเอกสารทันไหมคะ กรอกเป็นชื่อของสินค้าได้เลยค่ะ ชื่อของสินค้าหรือสินทรัพย์ที่ใช้งานได้เลย ซื้อตู้เก็บเอกสารก็ตู้เก็บเอกสาร ซื้อเครื่องปรับอากาศก็ใส่เครื่องปรับอากาศได้เลยโอเคไหมคะจำนวน 1 หลัง ราคาเท่าไหร่คำตอบคือ 10,000 บาท ตามโจทย์เลยค่ะ 10,000 บาท จากนั้นมีรายการเดียวจบ แล้วก็จะขึ้นภาษีให้ 7% ตามที่เราเลือกภาษีเป็นแบบแยกนั่นเอง แล้วก็เอกสารต่างๆไม่มีก็กดบันทึกได้เลย เห็นไหมคะ พอกดบันทึกปั๊บแท็บ ใบสั่งซื้อจะขึ้นเลขแล้ว และมีแท็บใบรับสินค้าและใบสำคัญจ่าย เห็นไหมคะ แปลว่าอะไร แปลว่าเราใบสั่งซื้อแล้ว แต่เรายังไม่คีย์การรับสินค้า และเรายังไม่คีย์จ่ายเงิน ถามว่ารายการนี้ซื้อตู้เก็บเอกสารหรือซื้ออุปกรณ์สำนักงานเนี่ยค่ะ เรามีการ จ่ายเงินเลยไหมคำตอบคือจ่ายเลย เพราะฉะนั้นเรารับสินค้าเลยไหมรับเลย เพราะฉะนั้นเราต้องคีย์ให้ครบทุกแท็บนั่นเองในหน้านี้ เพราะฉะนั้นไปที่แท็บใบรับสินค้าได้เลยค่ะ แล้วกดสร้างใบรับสินค้า สร้างใบรับสินค้าได้เลย คำถามคือเราซื้อตู้เก็บเอกสาร รับตู้เก็บเอกสารไหมคะ รับ เพราะฉะนั้นติ๊กเลือกทั้งหมดเลย ก็คือ 1 ตู้ 1 หลัง ตกลงได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ อย่าลืมเปลี่ยนวันที่ให้เป็นวันทำการ ตามที่วันที่ซื้อคือวันที่เท่าไหร่นะคะ 15 มกราคม ก็ใส่วันที่ 15 มกราคมได้เลย ชื่อบริษัท Office Mate ที่อยู่ตึกคอมอะไรก็ว่าไป โอเคไหมคะ จากนั้นรายละเอียดก็คือตู้เก็บเอกสารจำนวน 1 หลัง ราคา 10,000 บาท มีแวตอีก 700 เป็น 1,700 นี่ค่ะ ตรงนี้สำคัญค่ะ เพราะตู้เก็บเอกสารเป็นสินทรัพย์ใช้งาน โปรแกรมจะคำนวณค่าเสื่อมให้เราอัตโนมัติ แต่การที่จะให้โปรแกรมคำนวณค่าเสื่อม เราต้องไปเลือกหมวดหมู่ของสินทรัพย์ เพราะโปรแกรมตอนนี้ยังไม่ทราบว่าตู้เก็บเอกสารอยู่ในสินทรัพย์หมวดหมู่ไหน เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดตรงนี้ค่ะ การตั้งค่าสินทรัพย์ โดยเลือกหมวดหมู่ของสินทรัพย์ใช้งานนั่นเอง เลือกค่ะ หมวดหมู่สินทรัพย์ คลิก dropdown ด้านหลังได้เลย แล้วเลือกหมวดหมู่อุปกรณ์สำนักงานทันไหมคะ ตู้เก็บเอกสารถือเป็นอุปกรณ์สำนักงานอย่างหนึ่ง ถ้าซื้อที่ดินก็เลือกที่ดิน ซื้ออาคารเลือกอาคาร ซื้อเครื่องตกแต่งก็เลือกตามนี้ได้เลย ซื้อรถยนต์ก็เลือกยานพาหนะได้เลย ข้อนี้เลือกหมวดหมู่อุปกรณ์สำนักงานได้เลยค่ะ อ่ะเรียบร้อย จากนั้นวันที่ในใบกำกับก็คือวันที่ซื้อวันนี้เลย ก็คือวันที่เท่าไหร่คะ15 มกราคม 15 มกราคม 15/01/2021 เลขที่ใบกำกับก็ตามที่ได้รับมาเลขอะไรก็คีย์ตามนั้นได้เลย ภาษีซื้อเกิด700 บาท สมมติยื่นในเดือนล่าสุดได้เลย เนื่องจากว่าเราบันทึกรายการย้อนหลังวันที่เดือน 1 ปี 64 มันก็เลยขึ้นให้เดือนล่าสุดคือเดือน 3 เท่านั้น หมายความว่าเราไม่สามารถไปบันทึกย้อนหลังถึงเดือน 1 ได้นั่นเอง โอเคนะคะ จากนั้นก็ไฟล์แนบก็มีก็อัปโหลดไป เรียบร้อย วันกำหนดชำระเงินก็คือวันที่ 15 เลย เพราะเราจ่ายทันที ทันไหมคะ อันนี้คือรายละเอียดการรับของกดบันทึกได้เลยค่ะ กดบันทึกได้เลย อ่ะเรียบร้อย ขึ้นบันทึกใบรับสินค้าสำเร็จ แปลว่าเห็นไหมคะ RI ขึ้นแล้วค่ะว่าเป็น RI 02 แปลว่าสั่งซื้อแล้ว รับของแล้ว แต่รายการนี้ยังไม่จบ เพราะอะไรคะ เพราะรายการวันนี้จ่ายเงินด้วยชำระเป็นเงินโอนให้กับ Office Mate ด้วย เพราะฉะนั้นเราจึงต้องคีย์ใบสำคัญจ่ายอีก1แท็บนั่นเอง เราก็คลิกแท็บใบสำคัญจ่ายค่ะ เห็นไหมคะคอนเซ็ปต์โปรแกรมจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ ต้องการสร้างใบสำคัญจ่าย ถ้าไม่มีที่ให้สร้าง มันจะต้องมีมุมบนด้านขวา หรือตรงกลางก็แล้วแต่ค่ะ จะเขียนว่าสร้างใบสำคัญจ่าย เราก็คลิกสร้างได้เลย อ่ะเรียบร้อย เหมือนเดิมค่ะ เขาก็จะถามว่าเราอ่ะจะสร้างใบสำคัญจ่ายจากเป็นการจ่ายมัดจำหรือเป็นการจ่ายจากรายการสินค้าทั้งหมด เราก็เลือกรายการรับสินค้าทั้งหมด เพราะข้อนี้เราไม่ได้จ่ายมัดจำนั่นเอง คลิกได้เลย จ่ายทั้ง 10,700 ไหมคำตอบคือใช่ ตกลงคลิกข้างหน้าเลยค่ะ แล้วก็คลิกตกลงได้เลย นี่ค่ะ เหมือนเดิม ขึ้น 100% ก็อย่าวางใจนะ เพราะเราต้องดูความครบถ้วนให้เรียบร้อยค่ะว่ามันถูกต้องทั้งหมดหรือยัง แล้วค่อยกดบันทึกนั่นเอง อันดับแรกเปลี่ยนวันที่ค่ะ เป็นวันที่รับสินค้า เนื่องจากเรารับสินค้า 15 มกราคม ปี 2021 ก็เปลี่ยนเป็น 15/01/2021 ได้เลย จะไม่มีปัญหาตามที่บอกนะคะ จะไม่มีปัญหาถ้าเราบันทึกแบบเรียลไทม์วันต่อวัน แต่เนี้ยบันทึกย้อนหลังก็เลยมีปัญหานั่นเองอ่ะจากนั้นหักค่าใช้จ่ายจะไม่มีนะคะ เพราะซื้อสินค้าไม่ใช่รับบริการ จากนั้นข้อนี้เห็นไหมคะ รูปแบบการชำระเงิน เลือกเป็นการโอนเงินได้เลยค่ะ โอนเงินได้เลย ข้อนี้โจทย์บอกว่าให้โอนเงินเป็นออมทรัพย์จำออมทรัพย์ได้ไหมคะ ถ้าจำไม่ได้ขึ้นไปดูที่ฐานข้อมูลค่ะ ออมทรัพย์เลขที่บัญชีคือ 22 เห็นไหมคะ ออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี 22 เราก็จ่ายจากออมทรัพย์เลขที่บัญชี 22 ได้เลยอ่ะแล้วก็เลือกค่ะ ออมทรัพย์เป็นเลขที่บัญชี 22 ค่ะ จากนั้นโอนเข้าบัญชีไหน ถ้าเป็นเงินโอนเราต้องมีต้นทางคือเรา แล้วก็ต้องมีปลายทางด้วยว่าเราโอนเข้าบัญชีที่ไหน เราก็เลือกธนาคารเข้าบัญชีของที่กดเพิ่มใหม่ได้เลยนะคะ ธนาคารอะไรสมมติว่าเขาเป็นธนาคารกรุงเทพแล้วกันเลขที่บัญชีก็กรอกเลขที่บัญชีได้เลยตามของเขา แล้วก็ชื่อบัญชีบริษัท Office Mate จำกัด ก็คลิกตกลงได้เลยค่ะเรียบร้อย สังเกตนะ เวลาจ่ายเป็นเงินสดไม่ต้องมีว่า บัญชีที่รับคือใครก็เพราะเราจ่ายเงินสดให้เขาเลย เงินโอนต้องมีบัญชีฝั่งขาออกก็คือผู้โอนกับมีบัญชีฝั่งขาเข้าคือผู้รับโอนด้วยโอเคจำนวนเงินก็จะลิงก์จากข้างบนนะคะ 10,700 บาท วันที่ทำรายการ 15 เดือน 1 นอกนั้นไม่มีอะไรแก้ไขก็กดบันทึกได้เลย เรียบร้อยบันทึกสำเร็จแล้ว แปลว่ารายการนี้บันทึกเรียบร้อยแล้ว ทันไหมคะ สำคัญมากๆเลยคือโปรแกรมนี้ค่ะเราซื้อตู้เก็บเอกสารมา แล้วโปรแกรมนี้เขาจะบันทึกอะไรให้เราอัตโนมัติ เขาจะบันทึกในทะเบียนสินทรัพย์ให้ และที่สำคัญคือเขาจะคิดค่าเสื่อมให้เราด้วย เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องคิดค่าเสื่อมเอง เคยใช้โปรแกรมหลายๆโปรแกรมนะคะเราบันทึกรายการซื้อสินทรัพย์แล้ว ผู้ประกอบการต้องไปบันทึกสินทรัพย์เข้าในทะเบียนสินทรัพย์เองเพื่อให้โปรแกรมคิดค่าเสื่อมแต่โปรแกรมนี้ดีมากเลยคือบันทึกสินทรัพย์ตอนซื้อมันจะลิงก์ไปที่การคิดค่าเสื่อมให้อัตโนมัติเลยจะสะดวกสำหรับเรามากๆเพราะฉะนั้นรายการนี้ก็จะจบสำหรับการซื้ออุปกรณ์ใช้งาน ต่อมาค่ะเป็นการขายและ process การขายค่ะ 1. วันที่ 16 ค่ะออกใบเสนอราคา ให้กับบริษัทขอบริษัทขอคือลูกค้านะคะเพื่อที่จะขายของให้เขาโดยกำหนดส่งของคือวันที่ 18 เดือน 1 รายการสินค้าที่ขายคือ iPhone 11 8 เครื่อง ราคาขายเครื่องละ 25,000 ถ้าราคาขายเป็นราคาตลาดเปลี่ยนแปลงเป็น 25,100 ก็ใส่ตามนั้นได้เลย และ Lenovo Notebook อีก 2 เครื่องราคาขายเครื่องละ 30,000 อันนี้สมมติตัวเลขกลมๆไว้นะคะแต่ว่าถ้าราคาตลาดเปลี่ยนก็ใส่ได้เลย ราคานี้ยังไม่รวมภาษีค่าเพิ่มแล้วเราให้ส่วนลดอย่างนี้ค่ะ iPhone 11 เนื่องจากเขาซื้อเยอะเราก็เลยให้ส่วนลดถึง 3% ส่วนโน้ตบุ๊กเนื่องจากเขาซื้อน้อยหน่อยก็เลยให้ส่วนลดแยกเป็น 2% อันนี้จะสมมติกรณีส่วนลดแยกนะคะ เพราะฉะนั้นในการออก ใบเสนอราคาเพื่อขายกับลูกค้าเราก็จะไปที่เมนูขายแล้วเลือกที่ใบเสนอราคาได้เลยโอเคนะคะ เราก็ไปที่เมนูขายค่ะ เราเลือกใบเสนอราคา เหมือนเดิมค่ะใบเสนอราคาเดิมไม่ต้องสนใจเพราะเรากำลังเสนอราคาเพื่อจะขายให้กับลูกค้ารายใหม่ เพราะฉะนั้นคลิกสร้างใบเสนอราคาเลยโอเคไหมคะ แถบรายการก็จะขึ้นมาให้เรากรอกเห็นไหมข้างบนยังไม่ขึ้นเลขที่เอกสารหมายความว่าใบเสนอราคานี้ยังไม่ถูกกรอกแต่ถ้าขึ้นเลขเอกสารแล้วแปลว่ากรอกเรียบร้อยแล้วนั่นเอง เปลี่ยนวันที่เลยค่ะว่าเราเสนอราคาในการขายนี้ตามโจทย์คือวันที่16มกราคมเราก็เลือกวันที่16มกราคมได้เลย ชื่อลูกค้าเหมือนเดิมค่ะไม่มีดรอปดาวน์ด้านหลังให้เรากดเพราะฉะนั้นคลิกอะไรก็ได้ค่ะหรือขึ้นว่าบอยไม้ก็คลิกบอยไม้ไปก็ได้ค่ะมันก็จะขึ้นบริษัทให้เราเลือกทั้งหมดเลยแต่ถ้าไม่มั่นใจคลิกแล้วลบกด backspace ลบแล้วมันก็จะขึ้นแท็บด้านล่างให้เราเลือกเองโอเคไหมคะเราขายให้กับบริษัทไหนดูโจทย์เลยค่ะบริษัทขอจำกัดโอเคเราก็เลือกบริษัทขอได้เลยค่ะบริษัทขอได้เลย ก็จะขึ้นที่อยู่ให้เราอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องกรอกใหม่ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีขึ้นให้เลย สกุลเงินเป็นสกุลบาทนะคะ เครดิต 30 วัน สมมติตรงนี้ค่ะ โจทย์ไม่บอกว่าเปลี่ยนวันที่เครดิต แปลว่าเราเคยให้ 30 วัน เราก็จะให้ 30 วันเหมือนเดิม ทันไหมคะ แต่ถ้าเกิดเราบอกว่า เอ้ย ขอคุณชำระหนี้ ตรงเวลานะ เราเปลี่ยนเครดิตให้คุณเป็น 35 วัน ก็เปลี่ยนวันที่เครดิตได้เลย ทันไหมคะ จากนั้นค่ะ ดูโจทย์ต่อ เราทำอะไร ภาษีมูลค่าเพิ่มมีไหม ข้อนี้ถ้าไม่มีภาษียิ่งง่ายใหญ่นะคะ จะสะดวกมากเลย จะง่ายมาก แต่ข้อนี้สมมติว่ามีภาษีนะ แต่ราคานี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม เพราะฉะนั้นแปลว่ามีค่ะ แต่เป็นแบบแยกภาษี ถ้ารวมแล้วก็คือเป็นแบบรวมภาษีนั่นเอง คลิกแยกภาษีได้เลยค่ะ ส่วนลดมีไหม คำตอบคือมีค่ะ แต่ข้อนี้ค่ะ ส่วนลด สมมติว่าส่วนลดมี 3% กับ 2% หมายความว่าส่วนลดแยกตามสินค้าแต่ละชนิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราเลือกส่วนลดแยกตามสินค้าได้เลยค่ะ คลิกเลย ส่วนลดเป็นเปอร์เซ็นต์หรือบาท คำตอบคือเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็คลิกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นบาทก็คลิกบาทได้เลยนะคะ แต่อันนี้สมมติเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเอง สินค้าตัวแรกค่ะเหมือนเดิม ถ้าเรามั่นใจว่าเป็น iPhone แล้วก็คีย์ตัว i ลงไป ตัว i ลงไปนะคะ มันก็จะขึ้น iPhone ให้เราเลือก ทันไหมคะ เอา iPhone ให้เราเลือก แต่ถ้าเราไม่มั่นใจลบ มันก็จะขึ้นรายการสินค้าทั้งหมดให้เราเลือกนั่นเอง เราก็เลือก iPhone 11 ได้เลย เราขาย iPhone 11 ทั้งหมดกี่เครื่อง คำตอบคือ 8 เครื่อง ราคา 25,000 บาท เราก็ใส่ 8 เครื่องค่ะ แล้วราคา 25,000 บาท อันนี้สมมติว่าราคาเหมือนกับราคาขายที่เราเซตไว้ที่ฐานข้อมูล ก็ไม่ต้องแก้ไข ส่วนลดตรงนี้เนื่องจากเราคลิกว่าส่วนลดแยกตามสินค้า เราต้องใส่ส่วนลดตรงนี้แยกด้วย ก็คือ 3 แต่ไม่ต้องกดเปอร์เซ็นต์นะ เพราะข้างบนเราเลือกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว ก็ใส่ 3 มันก็จะคำนวณให้เป็นเปอร์เซ็นต์ให้เรา จากนั้นกดเพิ่มสินค้าได้เลยค่ะ สินค้าตัวที่ 2 ที่เราขายคืออะไร ถ้ามั่นใจว่าเป็น Lenovo Notebook ก็ใส่ตัว L ลงไปเลย มันก็จะขึ้น Lenovo ให้เราเลือก แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ลบ ก็จะขึ้นรายการสินค้าทั้งหมดให้เราเลือกเหมือนกัน โอเคนะคะ Lenovo ค่ะ เราขาย Lenovo กี่เครื่องนะ คำตอบคือ 2 เครื่อง ราคาขายเครื่องละ 30,000 บาท เราก็ใส่ได้เลยค่ะ 2 เครื่อง เครื่องละ 30,000 บาท ราคาไม่เปลี่ยนก็คือตามนี้เลย เรียบร้อย ก็จะมีส่วนลดรวมเห็นไหมคะ อ๋อ ส่วนลดอย่าลืมนะ Lenovo เราให้ส่วนลด 2% ใส่ 2% เข้าไปด้วย เขาจะมีตัวเล็กๆ เห็นไหมคะข้างล่าง ว่า 2 เครื่องเนี้ย ราคา 30,000 นะ มีส่วนลดทั้งหมด 600 บาท ก็เหลือสุทธิคือ 58,000 กว่า โอเคไหมคะ จากนั้นก็คำนวณส่วนลดอะไรให้เรียบร้อย มีภาษีให้แบนแบบแยกภาษี 7% เรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกได้เลย เรียบร้อยค่ะนี่คือการสร้างใบเสนอราคาคำถามคือณวันที่เราสร้างใบเสนอราคาเราส่งของให้กับลูกค้าหรือยังคำตอบคือยังค่ะต้องรอวันส่งของซึ่งโจทย์บอกว่าส่งของวันที่18ทันไหมคะส่งของวันที่18แต่วันนี้วันที่16อยู่ เพราะฉะนั้นเราแค่สร้างใบเสนอราคาเฉยๆถ้าเราบอกว่าเวลาเราขายอ่ะเราไม่ เสนอราคาก่อนแล้วขายนะเราเสนอไปพร้อมขายเลยเราก็บันทึกส่งของได้เลยในวันนั้น โอเคไหมคะเรียบร้อยแต่ตรงนี้มี ทริคให้ดูอีกนิดนึงว่าณวันที่ออกใบเสนอราคาให้กับบริษัทขอสมมติเรา เรียกเก็บเงินมัดจำจากบริษัทขอก่อน 20,000 บาท เมื่อกี้ราคาสินค้าเป็นไงคะเป็นหลักหลายหมื่น แต่ว่าเราจะเรียกเก็บเงินมัดจำก่อน 20,000 นะเพราะฉะนั้นเราก็ไปบันทึกการรับเงินมัดจำแล้วรับมัดจำบันทึกที่ไหนล่ะคำตอบคือเมนูขายทันไหมคะยังไงล่ะเพราะเราเคยออกใบเสนอราคาคือขายให้กับบริษัทขอที่เมนูขายเราก็ต้องไปรับเงินมัดจำที่เมนูขายที่เดิม เหมือนกับตอนซื้อเลยโอเคนะคะเพราะฉะนั้นไปที่เมนูขายแล้วก็เลือกใบเสนอราคาที่เราเคยเสนอราคาให้ แล้วก็ไปเลือกแท็บใบเสร็จเพื่อจะรับเงินมัดจำนั่นเองเรียบร้อยนะคะก็ไปที่เมนูขายได้เลยค่ะ เมนูขาย แล้วก็เลือกใบเสนอราคา ใบเสนอราคาไหนคะที่เราเพิ่งขายให้กับเพิ่งเสนอราคาให้กับบริษัทขอคำตอบคือดูชื่อลูกค้าก็ได้ค่ะ บริษัทขอ เราเสนอราคาล่าสุดวันที่16เห็นไหมคะข้างบนนี่เลยแปลว่าใบเสนอราคาคือ QT03 สังเกตนะ ใบเสนอราคาเลขจะรันให้เราอัตโนมัติเลยเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการไม่ต้อง กังวลว่าเอ๊ะเรารันถึงเลขไหนแล้วแล้วเลขต่อไปคือเลขอะไรโปรแกรมจะรันให้อัตโนมัติคลิก QT03 นี่เลยค่ะเพราะเราจะไปรับมัดจำ คลิกเลย เราบอกว่าในการเลือกการรับมัดจำเนี่ยค่ะต้องเลือกแท็บใบเสร็จตรงนี้ mark ไว้นะคะนิดหนึ่งแล้วก็จะเป็น concept ในการใช้โปรแกรม SME Move ทั้งหมดเลย เราต้องเลือกแท็บใบเสร็จค่ะเพราะรับเงินมัดจำต้องออกใบเสร็จให้อ้าวแต่ในโปรแกรมไม่มีแท็บใบเสร็จให้เราเลือกทันไหมคะในโปรแกรมนี้ไม่มีแท็บใบเสร็จให้เราเลือก เพราะฉะนั้นวิธีการสร้างแท็บใบเสร็จ ทำยังไงบ้าง อันดับแรกค่ะเห็นไหมคะกดรอยืนยันจากลูกค้าที่สั่งซื้อหมายความว่ายังไงหมายความว่า ถ้าเราเรียกเก็บเงินมัดจำแล้วแน่ใจหรือยังคะว่าลูกค้าจะต้องสั่งซื้อเราคำตอบคือแน่ใจแล้วค่ะ เราก็เลยกด รอยืนยันตรงลูกค้าสั่งซื้อค่ะแปลว่าลูกค้ามั่นใจแล้วว่าใบเสนอราคาเนี้ยจะสั่งซื้อจึงยอมจ่ายมัดจำให้เราโอเคไหมคะ เรียบร้อยเราก็กดเห็นไหมคะเห็นคำว่าลูกค้าสั่งซื้อไหมคะตรงนี้เลย เห็นคำว่ารอยืนยันไหมคะ คลิกรอยืนยันได้เลยค่ะ พอคลิกรอยืนยันปั๊บเห็นไหมคะมันก็จะขึ้นสถานะว่าลูกค้ายืนยันแล้ว โอเคนะพอลูกค้ายืนยันแล้วว่าจะซื้อของเราเราก็เลยเลือกการรับมัดจำได้เลยตรงไหนล่ะตรงนี้ค่ะวิธีการชำระเงิน เราก็เลือก เก็บเต็มจำนวนไหมไม่ค่ะเพราะเก็บแค่เงินมัดจำ ก็เลยเลือกแบ่งตามสินค้า slash มัดจำ ทันไหมคะคลิกแบ่งตามสินค้า slash มัดจำได้เลยค่ะ เลือกวันที่รับงวดแรกคือวันนี้ค่ะวันไหนคะ วันที่16เดือน1ปี64วันเดียวกันกับวันที่เรา ออกใบเสนอราคาเลยโอเคนะเรียบร้อยพอเรา แบ่งตามสินค้าเลือกวันที่วางบิลปั๊บ มันก็จะมีแท็บใบเสร็จให้เราอัตโนมัติทันไหมคะกดบันทึกได้เลยค่ะกดบันทึกได้เลย ข้างล่างไม่มีอะไรแก้ไขนะคะข้อมูลเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเพียงแต่เราไปเพิ่มการยืนยันของลูกค้าแค่นั้นเองกดบันทึกปั๊บนี่ค่ะ เห็นไหมคะแท็บใบเสร็จจะขึ้นมาให้เรากรอกแล้ว เพราะฉะนั้นคอนเซปต์ฟังนะคะเวลาที่เราจะกรอกโปรแกรม SME Move ถ้าโปรแกรมไม่มีแท็บข้างบนให้เรากรอกแสดงว่ามันจะต้องมีสักอย่างหนึ่งสักจุดหนึ่งให้เรากรอกให้เรากดยืนยันนั่นเองพอเรากดยืนยันบันทึกปั๊บแท็บใบเสร็จก็มาแล้ว เราก็ไปที่แท็บใบเสร็จได้เลยค่ะ อ้าวยังไม่ได้รับของนะใช่ค่ะเพราะวันนี้เราแค่ส่งใบเสร็จราคาลูกค้ายืนยันสั่งซื้อแต่ยังไม่ส่งของนะลูกค้ายินดีที่จะจ่ายเงินมัดจำให้เราก่อนเราก็เลยคลิกที่แท็บใบเสร็จได้เลย คลิกเลยค่ะ เราก็เหมือนเดิมค่ะกดสร้างใบเสร็จได้เลย เลือกเป็นเงินมัดจำค่ะเพราะรอบรายการนี้เราจ่ายเรารับเป็นเงินมัดจำนั่นเองคลิกเงินมัดจำค่ะ เรียบร้อยใส่วันที่รับมัดจำได้เลยค่ะเป็นวันที่เท่าไหร่นะคะ16ตามวันที่ออกใบเสนอราคาเลยค่ะ16เดือน1ปี64นั่นเองโอเคนะจากนั้นก็กรอกรายละเอียดเลยค่ะรับมาเป็นเงินสด 20,000 บาทยังไม่รวมแวตโอเคไหมคะยังไม่รวมแวตแปลว่าแยกภาษีนั่นเอง เราก็บอกบริษัทขอตามนี้เลย ยอดรับ พิมพ์รายละเอียดของสินค้าก็เขียนว่าเงินมัดจำได้เลย เงินมัดจำเท่าไหร่ล่ะคำตอบคือ 20,000 ค่ะเราก็กรอก 20,000 เห็นไหมคะจะขึ้นภาษีให้อีก 7% เป็น 21,400 รับเป็นอะไรรับเป็นเงินสดเข้าบัญชีเป็นเงินสดได้เลยยอดได้รับตามนี้แต่วันที่รับเงินให้เปลี่ยนนะเขียนหนึ่งนะคะเป็นวันที่16เดือน1ปี64โอเค2021นั่นเอง จากนั้นก็กดบันทึกได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะบันทึกสำเร็จแปลว่าเห็นไหมคะรายการเงินมัดจำเห็นไหมคะใบเสร็จขึ้นเลขเอกสารแล้วแปลว่าเราได้รับเงินเรียบร้อยแล้วทั้งที่เรายังไม่ได้ส่งของเพราะเรารับมัดจำมาก่อน โอเคเรียบร้อยค่ะรายการนี้ รับมัดจำจบแล้ว ต่อมาค่ะถึงวันส่งของแล้ว ส่งสินค้าวันที่18ค่ะส่งครบตามที่เสนอขายให้กับเขาเลย ระยะเวลาให้สินเชื่อ30วันเหมือนเดิมค่ะครบกำหนด17เดือน2ปี64คอนเซ็ปต์เหมือนเดิมนะคะ เคยออกใบเสนอราคาที่ไหนเวลาส่งของในการขายนี้ก็ไปที่เมนูเดิมคำตอบคือไปที่เมนูขาย เลือกแท็บใบเสนอราคา แต่ไม่ต้องกรอกนะไปคลิกแท็บใบวางบิลและใบกำกับเพราะเรากำลังจะส่งของให้กับเขาแล้วโอเคไหมคะสร้างใบวางบิลได้เลยค่ะโอเค แล้วก็ไปที่แท็บเมนูขายได้เลยค่ะเมนูขาย แล้วก็แท็บใบเสนอราคาที่เดิม เลือกจำได้ไหมคะบริษัทขอวันที่16เดือน1เรากำลังจะส่งของให้เขาเลือก QT ตัวนี้เลยค่ะ QT 03อ่ะเรียบร้อย พอเลือกมาที่ใบเสนอราคาเสร็จปั๊บ เราก็ไปที่แท็บใบวางบิลและใบกำกับได้เลย เพื่อที่จะบันทึกการส่งของให้กับลูกค้าโอเคนะอ่ะ จากนั้นเราก็ไปที่ใบวางบิลใบกำกับ นี่ค่ะใบนี้ มันขึ้นว่า IN01 วางบิลใบกำกับ จากนั้นคลิกคำว่าดูทั้งหมดเพราะใบวางบิลใบกำกับเรากำลังจะส่งของให้เพราะฉะนั้นคลิกคำว่าดูทั้งหมดตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะดูทั้งหมด แล้วเห็นไหมจำนวนสินค้าที่เราเสนอราคาไปคือ iPhone 11 8 เครื่องกับโน้ตบุ๊ก2 เครื่องตอนนี้ยังไม่ได้รับของเลยเพราะฉะนั้นต้องคลิกสร้างใบวางบิลและใบกำกับ เห็นไหมคะคลิกสร้างใบวางบิลและใบกำกับ คำถามคือณวันส่งของเราส่งของครบไหม คำตอบคือครบติ๊กเลือกทั้งคู่เลย คำถามต่อมาคือณวันส่งของหนี้ต้องลดลงไหม คำตอบคือลดเพราะอะไรคะ เพราะณวันที่เรา ออกใบเสนอราคาให้เราอะไรก่อนแล้วคะ เรารับเงินมัดจำมาก่อนแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ส่งของหนี้จะเกิดไม่เต็มจำนวนเพราะจะต้องหักเงินมัดจำตรงนี้ออกโอเคไหมคะอย่าลืมนะหักเงินมัดจำด้วยเราก็ติ๊กเลือกหักเงินมัดจำด้วยนั่นเองทันไหมคะ จากนั้นคลิกตกลงได้เลยค่ะคลิกตกลงได้เลย นี่ค่ะ การวางบิลใบกำกับก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ complete 100% แล้วแต่ต้องเช็ครายละเอียดก่อนนะว่าครบถ้วนไหมอันดับแรกเลยวันที่ให้เปลี่ยนตามวันที่เรารับของจริงเราส่งของจริงคือวันที่18เดือน1ปี2021วันที่ออกใบเสร็จ ก็คือ วันที่จะครบกำหนดนั่นเองวันที่เท่าไหร่นะคะ เครดิต30วันเพราะฉะนั้น17เดือน2ปี64นั่นเองแล้วก็ใส่ค่ะ 17 กุมภาพันธ์ ปี 2021 ใบสั่งซื้อไม่ต้องเพิ่มเอกสารนะคะ เพราะมันลิงก์มาจากใบเสนอราคา โอเคนะ แต่ถ้าลูกค้าสั่งซื้อมาด้วยก็เพิ่มเอกสารลูกค้าได้เลย โอเค เป็นที่อยู่ของลูกค้าบริษัทขอ สกุลเงินตามนี้เลย ตรงนี้บอกว่าไม่รวมภาษี ตรงนี้ wording จริงๆแล้วควรจะใช้คำว่าแยกภาษีเหมือนเดิมนะคะ คำว่าไม่รวมภาษีก็คือคำว่าแยกภาษีเหมือนเดิมนั่นแหละ โอเคไหมคะ จากนั้นตรวจดูความเรียบร้อยค่ะ มีการสั่ง มีการขายนะคะ ใบเสนอราคา 8 iPhone 11 8 เครื่อง Lenovo อีก 2 เครื่อง แล้วยังมีเงินมัดจำมาหักด้วย ทันไหมคะ อันนี้ก็แปลว่าถูกต้องแล้ว นอกนั้นกดบันทึกได้เลย เพราะถูกต้องครบถ้วนทุกอย่าง กดบันทึกได้เลยค่ะ นี่ค่ะ รายการนี้บันทึกสำเร็จ แปลว่าเราส่งของเรียบร้อยแล้ว ผลในทางบัญชีคือเขาจะเดบิตเครดิตให้ เราไม่ต้องสนใจ แต่ผลในทางสต็อก เราจะโปรแกรมจะตัดสต็อก iPhone 11 แล้วก็โน้ตบุ๊ก Lenovo ให้ ตัดสต็อกไปเลย เพราะฉะนั้นสต็อกของเราถ้าเข้าไปดูรายงานสินค้า มันก็จะเป็นสต็อกที่เลยค่ะ เป็นปัจจุบันที่สุดแล้ว มันจะอัปเดตแล้ว โอเคนะคะ อันนี้ก็คือการขายนั่นเอง ต่อมาค่ะ อีก process หนึ่งของการขายคือการรับเช็คชำระหนี้ การรับชำระหนี้จากบริษัทขอ อ้าวอาจารย์ เมื่อกี้เพิ่งออกใบเสนอราคาให้เขา แล้วก็เพิ่งส่งของวันที่ 18 นะ ทำไม 24 รับชำระหนี้เร็วจัง สมมติว่าเป็นการรับชำระหนี้จากบริษัทขอ แต่เป็นยอดหนี้เดิมจากปีที่แล้วยกมา ยอดหนี้เดิมคือ 50,000 บาท สมมตินะคะ รับชำระเป็นเช็คธนาคารกสิกรไทย เลขที่เช็คตามนี้เลย แล้วเราก็เอาเช็คไปฝากเข้าบัญชีกระแสรายวัน สมมติฝากเข้ากระแสรายวัน โอเคนะ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมค่ะ หนี้ของลูกหนี้เกิดที่เมนูไหนก็ต้องไปรับที่เมนูนั้น ลูกหนี้เกิดเมนูไหนคะ เมนูขาย เพราะฉะนั้นเวลาไปรับเช็คก็ต้องไปรับที่เมนูขาย แล้วเลือกใบวางบิลใบกำกับ เพราะลูกหนี้เกิดเนื่องจากเราเคย ส่งของให้เขา แล้วก็ไปเลือกแท็บใบเสร็จ โอเคนะ อันนี้ก็คือคอนเซ็ปต์นั่นเอง เหมือนกับ ทั่วๆไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นไปที่เมนูขาย เลือกใบวางบิลใบกำกับค่ะ เพราะเราเคยส่งของให้เขาแล้ว โอเคนะคะ จากนั้นไปดูค่ะว่าหนี้ไหนที่เราจะจ่ายชำระหนี้ให้เขา เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ดูหนี้ค่ะ หนี้ 50,000 ค่ะ เป็นหนี้เดิมนะ 50,000 เราก็ไปดูหนี้ค่ะ หนี้ตัวไหนนะคะ 50,000 คำตอบคือบริษัทขอ เรือบริษัทขอ โอ้ บริษัทขอมีเยอะนะ ตั้ง3รายการ ไปดูหนี้ยอด 50,000 ค่ะ เพราะเราจะชำระหนี้รายนี้ หรือดูจากตรงนี้ก็ได้ค่ะ ชื่อลูกค้าคือบริษัทขอ แล้ววันที่เกิดหนี้คือปี 63 เพราะเป็นหนี้เดิม ดูตรงนี้ก็ได้ เพราะอีกอันนึงก็เป็นบริษัทกนะ เป็นปี 63 นอกนั้นบริษัทขอเป็นปี 64 หมดเลย เพราะฉะนั้นเลือก IN02 ของบริษัทขอได้เลย คลิกเลยค่ะ เรียบร้อย IN02 นี้เห็นไหมคะอ้าวข้างบนไม่มีใบเสร็จนะแต่เราต้องการรับชำระหนี้นะ ทำยังไงจะให้มีแท็บใบเสร็จขึ้นมาเห็นไหมคะคอนเซ็ปต์จะเป็นแบบนี้นะคะถ้าไม่มีคลิกให้กดยืนยันตรงนี้ค่ะ ก็จะต้องมี ให้ออกใบเสร็จ มุมบนด้านขวานั่นเอง เราคลิกออกใบเสร็จได้เลยค่ะออกใบเสร็จได้เลย เห็นไหมคะพอคลิกออกใบเสร็จปั๊บแท็บใบเสร็จจะมาแล้วค่ะ คอนเซ็ปต์จะเป็นแบบนี้เลยนะคะถ้าแท็บข้างบนมีเราคลิกเลือกแล้วกรอกรายละเอียดได้เลยกดบันทึกได้เลยแต่ถ้าแท็บด้านบนไม่มีมันจะต้องมีด้านไหนด้านหนึ่งอะค่ะที่ให้เราต้องออกเพิ่มคลิกปั๊บมันก็จะมีแท็บนั้นขึ้นมาให้เราเลือกโอเค จากนั้นเราก็เลือกวันที่เลยค่ะเราชำระหนี้วันที่ ตามโจทย์วันที่24ค่ะ24มกราคมเราก็เลือกได้เลยค่ะ24มกราคมปี 2021รับชำระหนี้จากลูกหนี้บริษัทขอตามนี้ได้เลย ไม่มีภาษีค่าใช้จ่ายเพราะเป็นสินค้าที่เราเคยขายให้ยอดหนี้คือ 50,000 บาท รับเป็นอะไรคำตอบคือรับเป็น เช็คธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชีคือเลขที่เช็คคือตามนี้เลย ตามนี้นะคะ เป็นเช็คธนาคารค่ะแล้วก็เข้าบัญชีไหนเราบอกว่าโจทย์บอกว่าเอาเช็คไปฝากเข้ากระแสรายวันกระแสรายวันคือเลขที่11ก็ตามนี้ถูกต้องแล้วเป็นเช็คของธนาคารอะไรนะ คำตอบคือกสิกรไทยเราก็เลือกเช็คธนาคารกสิกรไทยได้เลยค่ะกสิกรไทย แล้วก็เลขที่เช็คก็ก๊อปมาเลยค่ะ11177888จำนวนเงินได้รับก็คือตามใบเสร็จที่จะต้องออกให้คือ 50,000 เช็คลงวันที่เท่าไหร่ก็ลงวันที่วันนี้เลยค่ะวันที่เท่าไหร่นะ วันที่ รับชำระคือ24เดือน1ปี2021ถูกต้องแล้ว ไฟล์แนบถ้ามีก็ใส่ได้เลยถ้าไม่มีก็ไม่ต้องกดบันทึกได้เลยค่ะ รายการนี้เห็นไหมคะเรียบร้อยแล้วแปลว่าเห็นไหมคะเลขที่ใบเสร็จก็ออกเลขที่ BI 00มาแล้วก็ตามนี้เลยเรียบร้อย รายการรับเช็คชำระหนี้ก็จะ จบแค่นี้นะคะ